หน้าตรงนี้เลยนะฮะ bye bye
อ๋อ มันต้องดึงก่อน
bye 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 bye
พอดีเห็นดอกไม้แล้วหมั่นไส้
เอ้ยเขาบอกว่าวันนี้เขาตีเขาแรงๆแล้วไม่ให้เบื่อ ถ้าเบื่อพี่จะจัดการมิมี่เลยนะน้องพลอย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ตั้งไหนตั้งที่เราจะกลับมาคืนดีกัน
เฮ้ย
มันยังไม่เปิดเพลงเลยเฮ้ย
หมั่นไส้ส่วนตัว
อยู่ไหมจ๊ะ
จริงๆแล้วก็มาพิมพ์ให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมว่าซินซินกำลังรับชมอยู่แล้วถ้าเกิดว่าซินซินรับชมอยู่ก็จะจับให้หน่อยได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่าจะจับอยู่ซินซินช่วยบอกผมได้ไหมว่าซินซินกำลังอยู่อ่ะ
เฮ้ย จะถามอะไรเขานักหนาขนาดนั้นนะโอ้โหถามซะเยอะเลย เพลงฝากไว้ในกายเธอ
ฝากไว้ในกายเธอเพื่อนผมฝากไว้บ่อยฝากไว้ตอนเนี้ยไข่เป็น10 ลูกแล้ว
คนนั้นไม่ใช่แมงมุม
ฝาก อ่ะนี่คอกี้นะฮะคอกี้จะเป็นไม้อันนี้นะอุ้ย ไอ้โม สุดแรง
そんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもう
อ๋อกลัวจะเมื่อยกลัวข้อเข่าไม่ดีกลัวเบาหวานกลัวเกากลัวโรคไต กลัวความดันขึ้น
ผมโดนไปแล้วนะมีพี่อ่ะ กูบอกเลยซึมเศร้าวันนี้แหละ นี่ดีนะเขาบอกว่าตีไม่เลี้ยง
แกออกไปได้ปะ
ตามตบ
Girl, you coming right now. Into your chest, feeling your heart.